มืัอนี้กะสิาพาพี่นอ้องมาเบิง่งสวนขั้วซาลาว์ไตรเนาะกะสิปลูกกะเทียมเนาะมีน้อยหนึ่งเนาะบริปลูกหลายปีน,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 นี่มาเบิ่งอันสิพามาเบิ่งอันกล้วยตานี้ด่างนั่เนาะที่สั่งมาเด้พี่น้องมาเบิ่งก็เู้อันนี้ผู้ด่างเนาะอันนี้บริซื้อเนาะขอขจ้ามา สิตายแดงพตายแดงผุดๆหขึ้นมาเด้อพี่น้องพี่น้องอันนี้ฟู่ด่างหินอ่อนเนาะอุ้ยขาวจ่วเลยเนาะอันนี้อันอี่สังเนาะเจ็ดสีเนาะโพดเจ็ดสีเพิ่นว่าเนะา,เนานะเจ็ดเมียนอย่างไรก็งามเด้อพี่น้อง,ดงเด้อทคนเี้อันนี้กล้วยด่างเนาะที่สั่งมาทานเว็ฟพวกก็ด่างหน่อยนึงเนาะบัวสีด่างหรือจังไรเนาะ มาเบิร์กงี้ได้พี่น้องเด้ออันนี้ก็กล้กวยด่างที่ว่าสั่งมาเนาะอันนี้ตอนนี้ด่างสั่งมาเป็นมเมล็ดเนาะอันสั่งมาซีฟเม็ดได่ซ้ำกุก๊กนี่เด้อพี่น้องได้ซ้ำนีน้ละซ้ำนีน้เนาะเดี๋ยวให้มาเบิร์กรอเบิร์กเนาะอันก็บกหุงที่แบบกาเมล็ดเนาะต้นนี้กับก,กามเมล็ดคือกันพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิร์กั้น หลายอย่างอยู่เนาะอันนี้อันนี้บริสุทธิ์เนาะขอมาแต่ว่าลายงามน,นี่เด้อพี่น,อน้องเลดิเป็นบอนหรือเป็นยังบดจักเนาะขอกระจ้ามาอันนี้กะขอคือกันเนาะโอ้มีแต่ขอเนาะเสียว่ามีแต่ของบริจาคเนาะเอออันนี้เนาะนี่ห้ามามาหลอกมึงอีกเลยพี่น้องเลยอันนี้ อันนี้ยังซื้อมาเนาะตัวนี้เนาะซื้อมาหาสิบบาทื่อเห็นโตเตกเนาะเตกแหนงยังยังเนาะเวียนออกมือออกยอดอยู่แต่ว่าบวเตกแหนงมาเบ่งต่อไปด้วยผีน้องด้วยอ้ยอันนี้เนาะนี่กรง่าเลยเนาะอันนี้เงินไรมาเนาะเงินไรมาที่แบบบด่างปันไดเนาะมันจะมีลายแบบยังเงินไรมาเนาะ ไลายตือพไม่เนาะพี่น้องเทนะอันนี้ซื้อข้าเจ้ามากเนาะซื้อมากนะเขาซื้อมากบัวลายน้องเขาก็มาแบ่งมาดันเอาเนาะนี่อู้สวยอย่างสวยเลยเนาะสวยวาพี่น้องเพิ่อสิเป็นเครือเนาะมาแล้วสละไตสิตัดเนาะตัดออกสีแล้วก็เอาไปปักซ้ำอีเนาะ เพิ่นให้เพิ่นแตกหยอดเนาะพี่น้องถ้าห้ามบวบตัดมันก็สิเพิ่นสิบวปักเพิ่นสิบวออกห้เนาะหยอดเนาะซะละไตเสียออกมาปักซ้ำอยู่เพิ่นกระด้างนี่เนาะพี่น้องนี่เนาะนี่ใบอ่อนเพิ่นเนาะแต่อันนี้จะด่างกลัวเนาะนี่นีเจะไปเบิ่งต้นต่อไปเนาะอันนี้ก็ซื้อเข้ามาเือกันเนาะนี่เนาะซื้อมามบวแพงตรงนี้ อันนั้นบกกล,กล้วยทดลองซาลาไตเนาะโบด่างซาพี่น้องเอ้ยทดลองเกินเมือ่อยนะนี่นอพี่น้องเนาะอันนี้เขาจังทดลอไงได้เนาะอันนี้ซาัาไตอันอันปกักซ้ำกิ่งอันนอเป็นหมากีเรืยรพี่น้องโอ้เห็ดเปลี่ยนยังด้เนาะเป็นหมากไรอันนี้เนาะนี่นี่เนาะ นหน่วยหนึ่งเนาะอันนี้กับกล้วยทดลองเนาะมอเมนด่างเดือแนวนี้ด้วอันนั้นสงสัยอันเป็นยังมู้นี่ยอดอ่อนนี่ด่างอยู่เปุ้ยเปิดเบิ่งอย่งไดแล้วเนาะบริด่างดอกโอ้แต่เพิ่งกับสิเป็นลายสีออกมากเลยนอน,นเดียวพี่น้องขอบเน,นะบาะบสมบูรณ์บม่เรือ่องใดเนาะ ไอ้ทาเบิ่งใบนี่เนาะว่าสิเป็นจังได๋แต่ว่าใบานี้ก็น,นี้เนาะไปในหะ้เฮาไปเบิ่งต่อไปเนาะกระโบมีหยังหลายปานได้เนาะสําหลาแต่กระปูประมาณนี้เนาะอันนี้กรกุกกบกม่วงหนามดอกไม้เน 6, 6, 6, 6, าะโห6กเป็นหกกสิว่าเนาะเด้อพี่น้องเด้อหนูก,ก็ระหอกอยู่เนาะ